จากดินก้อนเดียวฉันเคี่ยวฉันปั้น
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สำหรับวันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ HiFi House เหมือนเดิมนะครับ วันนี้มีรีวิวสินค้า
ครับ
ไม่ได้รีวิวหรอก เล่าให้ฟังดีกว่า
เล่าให้ฟังดีกว่า
เออเพราะว่ารู้อยู่แล้วแหละว่าขายอะไร
ใช่
<laughs> ไม่ต้องใช้คำว่ารีวิวดีกว่า ใช้คำว่าเอามาเล่าสู่กันฟัง
ใช่ครับ
มีนวัตกรรมสำหรับผู้คลั่งไคล้การเล่นแผ่นเสียง
ใช่การเล่นแผ่น
ก็คือมีเครื่องเล่นแผ่นเสียงด้านหลังของเรานะครับ
ครับ
ก็คือยี่ห้อ Bergmann นะครับ เดี๋ยวก็ให้เสี่ยเอ็มอธิบายรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับสเปคหรืออะไรนะครับ แต่มาเล่าให้ฟังก่อนว่า
อืม
มันยังไงมันจะต่างจากเครื่องเล่นแผ่นเสียงที่เป็นแบบ traditional ก็คือเป็นแบบ
อ่า
arm แล้วก็เป็น platter ใหญ่ๆ อันนี้ไม่ใช่
อ่า
อันนี้เป็นระบบลมอยากให้เสี่ยเอ็มเล่าให้ฟังก่อนดีกว่า ที่มาที่ไป
ระบบลมจริงๆก็จะอยู่ในระบบที่เครื่องเสียงแบบ high ๆหน่อยนะฮะ
อ่า
แบบราคาแบบเวอร์วังอลังการหน่อยแต่ตัวนี้ก็ราคาถามว่าเวอร์ไหมก็ก็ถือว่าไม่เวอร์นะฮะ
ครับ ไม่เวอร์มาก
ใช่ ก็เจ้าของนะครับเกริ่นถึงเจ้าของก่อนเลย
พอจับต้องได้ อ่า
เจ้าของก็ชื่อจอห์นนี่วอลเกอร์ไม่ใช่
ไม่ใช่นั้นคนละแบรนด์
<laughs> จอห์นนี่เบิร์กแมน
จอห์นนี่เบิร์กแมนนะครับ
ใช่ครับ เจ้าของเขาบอกว่าเขาอะเครื่องเสียงชุดแรกของเขาอะเป็น turntable แล้วก็
อ่า
แอม เอ็น เอ ดี
อ่า
ตั้งแต่ยุคอายุตั้งแต่ หนึ่งเก้าแปดศูนย์
น่าจะสัก
นะชุดชุดเสียงชุดแรกเขาอะตอนนี้สองพันยี่สิบสี่
แปดศูนย์เลย อ่า
แสดงว่า
โอ้
สี่สิบ กว่าปีแล้วนะ
สี่สิบกว่าปีเกือบห้าสิบ
อืมทีเนี้ยเขาก็เห็นว่าการเล่นแผ่นเสียงเนี่ยการฟังเพลงเนี่ยเขาเป็นผู้คลั่งไคล้การฟังเพลงไง
อ่า
เออการฟังเพลงแผ่นเสียงอ่ะมันมีจุดอะไรที่มันพัฒนาต่อไปได้บ้าง
อืม
ทีเนี้ยก็เลยปัจจุบันณตอนนั้นก็มีสองแบบก็คือแท่นตายก็คือเป็นแท่นแบบแบบนิ่งเลยใช่
อืม แบบที่เราเห็นโดยส่วนมากเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคือแท่นสปริงแท่นสปริงกับแท่นตายเนี่ยก็บุคลิกเสียงก็ต่างกันสองแบบนะครับแต่ว่าระบบลมเนี่ยมันเป็นระบบที่ต้องการความเสถียรมากที่สุด
อ่า อืม อ่า
เขาก็เลยพัฒนาระบบลมมาคิดค้นโปรแกรมควบคุม
ครับ
อุปกรณ์ที่มาควบคุมการทำงานให้มันเสถียรที่สุดแล้วก็
อืม
การเล่นแผ่นเสียงเนี่ยต้องมีความแม่นยำเพราะว่าฝั่งดิจิตอลยังมีความแม่นยำนะ
อืม
ฝั่งดิจิตอลการเล่นสตรีมมิ่งการเล่นซีดียังยังเน้นความแม่นยำเลยแต่ว่าแผ่นเสียงเนี่ย
อ่า
ทั้งๆที่ไวนิลอ่ะมันมีคุณภาพเสียงเสน่ห์ของมันอยู่แล้ว
ที่ใกล้เคียง mastering มากที่สุด
ใช่ ใช่ทำยังไงให้มันเป๊ะ
เสถียร อ่า ให้มันนิ่ง
มากที่สุดใช่ครับ
ว่าอย่างนั้น แล้วตัวนี้นะครับ นวัตกรรมลมของเราเนี่ย เอาจริงๆ Bergmann ที่เขาทำมากี่รุ่นครับ
ทำมาจริงๆหลักๆก็มีแค่สามรุ่น
อ่าแล้วรุ่นนี้ที่เราพูดถึงวันนี้
ตัวนี้ถ้าเป็นเทียบกันก็คือเป็นรุ่นท็อปแหละ
อ๋อรุ่นท็อปแล้วนะครับ
เป็นรุ่นท็อปก็คือ Galder Odin
อ่า
ชื่อมันนะชื่อ Galder แหละถ้าเป็นชื่อแท่นมันอะแต่ว่า
อ่า
arm ก็เป็น arm ตัวท็อปเช่นกันชื่อ arm Odin
ครับแล้ว สิ่งที่เขาคิดค้นขึ้นมามันมีอะไรบ้าง ในตัวมันที่ใช้ลมเนี่ยที่ใช้ลม ใน system ของเขาทั้งหมดเลยเนี่ย
ครับถ้าเป็นรุ่น Galder นะฮะก็คือในการใช้งานใช่ไหม
อ่า
แบรนด์เนี่ยจะแยกปั๊มลมออกไปกับภาคจ่ายไฟแยกออกไปอยู่ห่างๆเลยก็ได้
ก็คือเป็น unit แยก
อยู่ห่างเป็นห้าเมตรยังได้เลยเพราะเขาให้ท่อลมมายาวมากเลยครับ
อ๋อก็คือแบบเผื่อไม่ชอบเอามาตั้งในชุด
ใช่เผื่อแบบว่าไปเปิดแถวเก้าอี้ก็ได้
เปิดปิดคือคือไม่ลุกแล้วว่างั้น
ใช่
มันต้องลุกดิเปลี่ยนแผ่น
แล้วก็ใช้เด็กไปเปลี่ยนแผ่น
<laughs>
แต่ว่าคือจุดเด่นตรงเนี้ย ปั๊มลมอ่ะจะมีท่อลมสองท่อ
อ่า
ท่อหนึ่งก็จะเข้าที่ tone arm tone arm ก็คือใช้เป็นระบบลมเช่นกัน
อืม
ไอตัว platter platter เนี่ยอีกท่อหนึ่งอ่ะจะเป่าขึ้นมา
อืม เป่าอีก
เป่าให้ platter ลอยขึ้นมาประมาณ
platter ก็คือแท่นที่วางแผ่นอ่า
ใช่ ประมาณหนึ่งมิลน่ะ
ครับ
ลอยขึ้นมานิดเดียวว่า platter มันหนักมากนะ platter มันสิบเอ็ดกิโลนะเฉพาะ platter มัน
อืมก็ต้องใช้ลมแรงดิเป่า
ใช่แล้วก็ลมอีกหน้าที่หนึ่งก็คือ ดูดแผ่นเวลาเราตั้งแผ่นน่ะดูดแผ่นให้แนบสนิท
อ่า ก็คือดูดแผ่นให้แผ่นมันเรียบใช่ไหม
ใช่ ใช่
เดี๋ยวเราไปดูอีกทีหนึ่งตอนที่วิธีใช้งานด้วยว่ามันเป็นยังไง
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วตัวลมอย่างอื่นก็คือที่ arm ใช่ไหมทีนี้
ใช่ที่ arm ที่ arm เนี่ย arm linear แทบจะจูนง่ายมากเลยนะคือไม่ต้อง
อ่า
set up จุกจิกเหมือนกับ arm ทั่วไปนะฮะ
ครับ
ก็คือถ้า arm ทั่วไปมันก็มีเก้านิ้วสิบสองนิ้วใช่ไหม
อ่า
พวกเนี้ยเราต้องเราต้องจูนค่อนข้างละเอียดมากแต่พอเป็นเป็นแบบว่า
อืม
arm linear แบบเนี้ยครับคือมันวิ่งตรงแบบนี้เลย
อืม
คือเหมือนกับกรรมวิธีการกัดแผ่นเลยการทำแผ่นไวนิลแผ่นหนึ่งเลย
ก็คือ ตอนที่เขาทำแผ่นเวลาเขากัดแผ่นเสียงเขาก็เป็นแผ่นแบบนะเป็นแท่นพิมพ์ก็คือเขากัดแนวตรงไม่ได้กัดแนวโค้งเข้าไป
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
เหมือนตอนเครื่องเล่นแผ่นเสียงใช่ไหม
ใช่ครับทีเนี้ยจุดเด่นก็คือเจ้าของคุณจอห์นนี่เบิร์กแมนน่ะเขาจบวิศวกรรม
อ่า
วิศวกรรมเครื่องกลมา
อ่าฮะ
ทีเนี้ยการที่เขาผสมกับการชอบฟังเพลงการเล่นเครื่องเสียงทีเนี้ยเขาก็เลยมาทำลงกับเครื่องเบิร์กแมนของเขา
ครับ อ๋อนึกว่าจะหักมุมว่าเขาก็เลยมาทำหนังโฟคิง <laughs> มันไม่ใช่นะมาทำแผ่นเสียงทำเครื่องเล่นแผ่นเสียงอ่า
ใช่ ทีเนี้ยเขาก็การันตีเลยว่า arm ทั่วๆไปอ่ะที่มันมันตัดกับทั่วไปอ่ะ
อืม อ่าอาร์ม ส่วนมาก
ใช่
อ่า
อันเนี้ยคือ error tracking แทบจะเป็นศูนย์เลย
อ่า
ครับผมแล้วก็ทุกอย่างแขวนลอยด้วยระบบลม
อืม
กันการรบกวนกันเสียงรบกวน resonance ต่างๆจากตัวมันเองด้วยใช่
การการสั่นสะเทือนด้วยของของเครื่องเล่นเอง
ใช่ครับ
หรือการการสั่นสะเทือนจาก หัวเข็มที่ไปเซาะ
ใช่
ร่องแผ่นเสียงด้วย
ใช่ครับ นี่แหละมันก็เลยเป็นจุดเด่นของระบบลมที่ผมว่าค่อนข้างเสถียรมากที่สุดนะฮะในโลกครับผม
อืม เอางี้งั้นเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆแล้วก็ไปดูวิธีการใช้ด้วยแล้วไปดูระบบการทำงานของมันชัดๆโอเคไปกันเลยโอเคครับเดี๋ยวให้เสี่ยเอ็มนะครับมาแนะนำวิธีการใช้งานแล้วก็นวัตกรรมของเขาที่เราพูดมาถึงก่อนหน้านี้ว่า
ครับ
แบบว่าใช้ลมมันคือใช้ในส่วนไหนบ้างนะครับเดี๋ยวเริ่มตั้งแต่เปิดเครื่องเลยดีกว่า
โอเคครับเดี๋ยวผม
มันจะมีตัวเปิด เครื่องก็คือแยกไปต่างหากอ่า
ติดตั้ง
เป็นเหมือน power supply ด้วยไหม
ใช่เป็น power supply ด้วย
แล้วก็เป็นปั๊มปั๊มลมด้วยเป็น power supply ด้วย
ใช่ครับก็คือแยกไปเลย
ก็คือแยก unit ออกไปจากตัวเครื่องนะครับ
นี่นะฮะ
นี่ก็จะจริงๆมันจะมีเสียงลมออกมาด้วยนะเพราะว่ามันจะมีรูดูดๆตรงนี้
ใช่ครับอันนี้เป็นเสียงลมนะฮะ
ไม่ใช่เสียงแบบเสียงแมงวีใช่ไหม
ไม่ใช่ฮะ
โอเค ครับแผ่นก็จะดูดลงไป
จะมีเสียงเสียงดูดแผ่นให้แนบสนิทเลย
ดูดเพื่ออะไรครับให้มันเสียวหรือว่าอะไร
ดูดไปงั้นแหละ
<laughs>
ข้อดีก็คือสำหรับพี่ๆที่แบบว่าบางทีแผ่นแผ่นเบี้ยวนิดหน่อยอะไรเงี้ย
อ๋อมันก็จะทำให้แผ่นนี้ตรงเป๊ะ
เออมัน
ไม่มีแบบบางทีเราจะสังเกตว่ามันจะมีขึ้นมีลงงี้นะถ้าแผ่นมันเบี้ยว
ใช่หัวใจ หัวใจของ Bergmann เลยคือเน้นความ error ให้เป็นศูนย์มากที่สุดอืม
ๆอ่าก็อย่างที่บอกครับว่ามีลมดัน platter ให้ขึ้นมา
ใช่ ใช่ครับ
ด้วยแล้วก็มีลมตรงช่วงอันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับช่วง arm
ช่วง arm ก็เป็น arm ลมเช่นกัน
นะครับตรงนี้ก็จะมีลมดันขึ้นมานะครับ
ใช่ครับ เนี่ยถ้าอากาศร้อนๆก็เอามือมาตรงนี้ได้
เครื่องไม่ร้อนด้วยเพราะว่า <laughs> มีลมโอเค ใส่แผ่นและดูดแผ่นเรียบร้อยแล้วและต่อไปก็
ครับ โอเค นี่นะฮะก็ต่อไปก็ตรงนี้จะเป็น speed สามสิบสามนะฮะ
อ่าแล้วอันนี้ก็คือ
สี่สิบห้า
อ๋อก็คือเลือกตรงนี้ได้เลย
เป็นอะไรที่เล่นง่ายแล้วตัว turn
คือไม่เหมือน turn แบบคลาสสิกที่มันต้องสลับสายพานใช่ไหม
ใช่ใช่ไม่ต้องสลับใช่ครับเราแค่กดตรงนี้นะฮะ
ไม่ต้อง โอเคเลย
ครับผม อันนี้ตรงนี้พอเปิดแล้วมันก็จะค่อยๆหมุนนะฮะแต่ว่าถ้าเราใจร้อนนิดนึงแล้วก็ให้
กระตุ้นหน่อย
ช่วยหมุนให้มันหน่อยก็ได้
ต้องกระตุ้นนิดนึงนะครับ
ใช่ครับเนี่ยเวลาการทำงานก็คือพอเราเปิดปั๊มลมปุ๊บนะฮะ
อ่า
ตัว platter เนี่ยมันจะ ลอยขึ้นมาใช่มันใช้ลมเป่าลอยขึ้นมาครับประมาณหนึ่งมิล
ยกขึ้นมานิดนึง เพื่ออะไรครับทำไมต้องเป่าลมเพื่อให้มัน
เพื่อให้มันแยกกันต่างหากเลยกับตัวแท่นเพื่อ
แล้วมีข้อดีอีกไหมเหมือนแบบว่าสั่นสะเทือน
ข้อดีก็คือ ความสะอาดแล้วก็การรบกวนจากภายนอก
อ่าเพื่อให้การทำงานนี่คือ smooth ที่สุด
ใช่
ได้เสียงที่ดีที่สุดว่างั้น
ใช่ครับแล้วก็ arm เนี่ยอย่างที่บอกไปนะฮะก็คือ เป็น arm แบบ
อ่า
linear นะฮะ linear ก็คือมันวิ่งตรงเลย
อืม
เหมือนกับการผลิตแผ่นเสียง
อ่า
การกัดแผ่นเสียงก็คือวิธีการแบบนี้เลยฮะ
เขา linear ก็คือตรง
ใช่
ผ่ามานี่ปื๊ดไม่ได้แบบว่าโค้งเข้า
ใช่
เหมือน arm แบบคลาสสิก
เหมือน arm ก็มีพอเราเล่นก็แล้วแต่พี่สะดวกนะแต่ผมสะดวกจับตรงนี้ฮะ จับตรงนี้
แล้วถ้าไม่สะดวกจับตรงนั้นต้องทำไง
บางคนจับตรงนี้ไงแต่ถ้าจับตรงนี้ดีกว่าใช่
อ๋อก็คือมาจับตรงขั้วมันจะดีกว่าใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็เนี่ย
ถนอมด้วย
หมุนลงแล้วก็เล่นได้เลยฮะ
อ่า
เนี่ยฮะ
แล้วความอย่างเงี้ยแล้วแล้วความเสถียรของมันอ่ะ
ครับ
มันต้อง set up ไหมแบบว่าเป็นรายปีหรือเช็คเป็นยังไง
อ๋อไม่ครับภายในอ่ะอุปกรณ์ทุกอย่างอ่ะมันเป็นควบคุมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่เขาตั้งโปรแกรมมาอยู่แล้ว
อ่า
คือทุกอย่างจะมีการตรวจสอบทุกนาทีเลยรอบแต่ละนาทีอะหมุนกี่รอบถูกต้องหรือเปล่า
อืม อ่า
โอกาสผิดพลาดแบบแทบไม่มีเลยฮะ
โอเคครับ
ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สองเจ็ดเลยนะ
โอเคก็ถือว่า สุดยอด
จริงๆผมก็ไม่รู้ไม่ได้รู้เรื่องเทคนิคมากนะแต่ผมว่าผมก็ใช้มาสักระยะนึงแล้ว
มีการการันตี อ่า
เดี๋ยวเสียงมันยังไง
ไปลองฟังกันดูดีกว่า
อย่างที่พูดไปแล้วใช่เดี๋ยวลองฟังกัน
โอเคครับเดี๋ยวไปลองฟังเพลงกันนะครับก่อนที่จะจากกันไปก็ฝากพี่ๆนะครับหากชื่นชอบ
ครับผม ครับ
รายการเครื่องเสียงของเสี่ย Msound HiFi House นะครับก็ <laughs> ฝาก คอมเมนต์กดไลค์
ใช่
แค่นี้ก็ แบบว่า มี feedback อะ <laughs> เออขอมี
เสียดายค่าเน็ตพี่เขาเปล่า
feedback แล้วบอก บอกรำคาญก็บอกรำคาญ <laughs>
ใช่ใช่ใช่
ก็ประมาณนั้นนะพี่ๆมีคำถามอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่าง
อืมได้
อยากให้เรารีวิวสินค้าชนิดไหนก็บอกมาได้ไปหมดเลยนะ
ได้ถามได้หมดฮะ
ถามได้หรือไม่ก็โทรมาถามตามเบอร์ด้านล่างนะครับแล้วก็ฝาก
ครับผม
subscribe ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในรีวิวต่อไปดีกว่า
โอเคครับ
สำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
I felt a rumble in my heart over the mountains as the engine ate the spark, spitting out the miles. Times when I tried to jump the track, weight of the world upon my back. Still, after all is said and done, this train still runs. It doesn't matter where it's gone. This train still runs, and though the baggage weighs a ton, we carry on. Nothing is forever young.
ฝากเพลงนี้มากับสายลมผ่าน จากใจที่แตกแหลกลานและฟุ้งซ่านด้วยคิดถึงเธอ น้ำคำทำนองดังนกการ้องเพื่อเจอ แต่ก็ห่วงเธอเสมอ ไม่เคยลืมเธอสักแม้นาที เกิดมาโชคดีชะตาบุญหนัก เธอจึงมากมีคนรัก กรรมแสนหนักตกที่ฉันนี้
เห็นเธอแล้วใจหายใจหายคล้ายคล้ายเรามีสัมพันธ์ อดีตผ่านมายังตรึงตราจำมัน ครั้งหนึ่งก่อนนั้นเราเคยพบกันใช่ไหม ไม่พบกันนานเหลือเกินนานเหลือเกินจนฉันลืมเธอไป ไม่อยากนึกเลยว่าจะเป็นไปได้ มาพบกันไหม ฉันเข้าใจสายตาเธอ ความหลังฝังอยู่ในใจ ใครเล่าใคร เป็นฝ่ายเสนอ ตั้งแต่วันนั้นตราบจนวันนี้ที่พบเธอ ฉันฝันละเมอถึงเธอทุกวัน แม้การจะเวียนผ่านมา เวียนผ่านมาให้เราพบหน้า กัน เธอเปลี่ยนแปลงไปก็เพราะวัยเธอผ่านเขาหน้าเดิมนั้นฉันจำมัน นั่นคือเธอ ความหลังฝังอยู่ในใจ ใครเล่าใคร เป็นฝ่ายเสนอ ตั้งแต่วันนั้นตราบจนวันนี้ที่พบเธอ ฉันฝันละเมอ ถึงเธอทุกวัน แม้การจะเวียนผ่านมา เวียนผ่านมาให้เราพบหน้า กัน เธอเปลี่ยนแปลงไปก็เพราะวัยเธอผ่านเขาหน้าเดิมนั้นฉันจำมัน นั่นคือเธอ